สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ผมสองทางครับซึ่งในวันนี้นะครับผมอยู่กับกิจและก็อยู่กับเบนซ์นะฮะ แต่วันนี้คือทุกคน
สวัสดีครับเออ
วันนี้เมื่อเราเข้าอุปกรณ์โต๊ะ craft มันจะออกมาเป็นแบบโอ้พระเจ้าช่วยมันโหดมาก
ทำอุปกรณ์
โอเค ตอนนี้เราจำเป็นที่จะต้องทำอุปกรณ์ดีๆก่อนเว้ย ไอ้เบนซ์เป็นไง craft ไปได้อุปกรณ์อะไรบ้าง กูได้ Band of Arthropod 1,000เอามาทำไมเตียงมุมเหรอมึงต้องการ
เออ
craft ไปจนกว่ามันจะได้นั่นนะกิจมันถึงจะกลายเป็นมหาเทพ โอ้ที่ขุดไม้ efficiency 1,000ครับทุกคนขุดแป๊บเดียวนะฮะ ถือว่าแบบโกงมาก
ผมได้ Silk Touch อ่ะพี่
เสียละพันนะ
คือพอดโง่
เออใช่พี่ได้ Mending มาทำไมก็ไม่รู้
อันนี้อะไรครับ ว้าวไอ้กิจ sharpness 1,000 mending อีกแล้ว
โอ้
mending อีกแล้ว มีอะไรที่มีประโยชน์ไหมแบบ efficiency
เออ
unbreaking ครับ โอ้โห ไม่มีประโยชน์เลยเบนซ์สิ่งที่กูได้มาแต่ละอันเนี่ยทุเรศจัดทุกคน้
โอ
ครับคือมันต้อง craft ไปเรื่อยไปเสร็จแล้วแบบในการ craft แต่ละรอบเนี่ยผมรู้สึกว่าแม่งเน้นดวงอะและนัวดวงผมมันดูดวงมันกระโปกมากนะฮะน้องๆ
มันได้ยากมากพี่จะได้
เออ
คืออย่างน้อยดาบคือผมดาบผมเป็น
ของดีๆ
sharpness 1,000อะ sharpness 1,000ก็ถือว่าโอเคแล้วดีสุดแล้วนะ
knockback พันพี่ ตีทีคือกลับบ้านเก่าเลยอะ
โอ้ โอเคทุกคนได้ efficiency 1,000แล้วครับเด็กนี่จะมาสู้กับผมไอเด็กนี่เบนสิ่งที่เราต้องตามหาเบนรู้ป่ะคืออะไร
อะไรพี่เพชรอะ
ไอ้นั่นไงไอ้ที่ดูดนั่นน่ะดูดเวลคืนอ่ะ มันทำไงนะ
เปิดวิธีผม
โอเคครับเดี๋ยวเราลองเปิดวิกิ Minecraft นะครับไม่เป็นไรครับวิกิ Minecraft นี่สำหรับคนไหนนะครับที่ craft ของ Minecraft ไม่เป็นไม่ใช่เรื่องน่าอายนะฮะสามารถเปิดวิกิ Minecraft ดูได้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้เขามีวิกิ2กันแล้วนะฮะเพราะว่าผมเองก็ยัง craft ไอของใหม่ๆไม่ค่อยเป็นนะครับเรียกกันว่าต้องเปิดวิกิกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
มันต้องใช้ stone slab stone
มาสลับตน
เนี่ยเจอได้ได้
แล้วก็ใช้อะไรอีกใช้อะไรอีกเบนใช้อะไรอีก
มีเบนหาวเลย
stick กับไม้ wooden plank ธรรมดาแบบยังไม่
อ๋อจะละได้
เป็น cobblestone
ว้าว
นี่ครับนี่ผมก็ดูดเวลคืนครับผมจังหวะนี้ ดูดเวลคืนจริงๆมันดูดเวลคืนมันก็ทำอะไรไม่ได้นี่หว่าลืมไปทุกคนมันต้อง craft ใหม่ก็สิ่งที่จำเป็นอย่างเดียวที่เราจะเอาเหล็กคืนนะครับก็คือเอาที่ขุดที่เราไม่ใช้นะครับเผาเลยฮะโอ้โห
เออมันจะพังแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย ทุกคนครับผมเอาที่ขุดเหล็กมาเผาเนี่ยมันรู้ว่าที่ขุดเหล็กมาเผาก็ได้เลยรู้ไหมกิจ
ได้อะไรพี่
ได้ก้อนเหล็ก iron nugget อ่ะอันนึง ที่ขุดเหล็กทั้งอันเลยนะเว้ยโอ้โหโคตรจ้อยอ่ะทุกคน
เศร้าเศร้า
จ้อยในเกินเดี๋ยวผมว่าผมต้องขุดนี่แหละผมต้องสร้างนี่เยอะละสร้างเป็นอันนี้เยอะๆครับผมอ๋อมันได้แค่ทีละอันโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไร
เออ กูแตก
มันก็ได้ของที่จำเป็นมา
ไม้ผมไม่ตัดมาละครับ
ตอนนี้ Y12 แล้วเว้ย Y12 เราก็ต้องเราน่าจะมีโอกาสเจอละเจอแร่เพชรละ แค่ลองขุดไปเรื่อยเว้ย
โอ้ย ตรงดีมากได้ efficiency
อันนี้ผมได้ยินเสียงลาวาด้วยฮะเสียงลาวาเนี่ยอยู่ทางฝั่งขวานะครับนี่ฝั่งขวาจริงด้วย
โอ้แต่เอเวอร์ซีพันชิวจังไอ้วันนี้มาพร้อมกับดวงว่ะ
โอ้โห
ปึ๊บอะไรครับเนี่ย efficiency 1,000เอ้ยกูได้
ขุดเร็วเกินไอ้ จนบั๊ก
efficiency 1,000เหมือนกัน
ไอ้
โอเคเย็นลือเย็นลือ
โอ้ fortune 1,000โว้
เฮ้ยเก็บไว้พี่เก็บไว้พี่
fortune 1,000 efficiency 1,000นะครับผมจะลองใช้ fortune 1,000ขุด และโอ้โห lapis ขุด lapis ทีเดียวนะฮะใช้ได้
เย็น
lapis ใช้ทั้งชาติเลยนะครับจังหวะนี้
เย็นลือ
แน่นอน
โคตรเยอะทุกคนนะพูดตามผมนะครับน้องๆเยอะ มันเป็นคำพูดใหม่นะฮะเยอะตอนนี้ผมต้องมาหาเพชรแล้วครับผมคิดว่าเพชรน่าอยู่ตรงนี้นะฮะไม่มียังไม่เจอเลย
เออ
เพชรอยากให้เป็นเวอร์ชัน 1.17 มากกว่าเนี่ย 1.17 หาเพชรง่ายจัดโอเคฮะผมว่าผมต้องขุดเหล็กไปสักหน่อยแล้วครับเพราะว่าเขาบอกเพราะว่าถ้าเกิดผมเอาไปทำการตีบวกกับไอ้โต๊ะทั่ง
อุ้ยเหี้ย
Anvil นี่นะจะตีบวกไม่ยากนะครับตีบวกง่ายๆ
Unbreaking พันกับ Fortune กับ Efficiency โอ้โห
ขึ้นไป
ข้างหลังสติ๊กเห็นไหมล่ะ
โอ้ โหเพชรครับเพชรทุกคนผมจะเจอเพชรว้าวขุดเพชรมาแล้วตอนนี้ผมขุดเพชรมาแล้วนะฮะ
Fortune พี่ Fortune
fortune ปุ๊บผมได้เพชรมาทั้งหมด
ฟอร์จูน
ว้าวได้เพชรมาขุด2เม็ดได้3กองครับน้องๆ
เป็นน้อย
ไม่แบ่งไม่แบ่งไม่แบ่งหาได้หาเองได้หาเอง fortune คุณก็ไม่แบ่งให้ผมนะครับคุณบินผมก็หาเองนะฮะ
เพชรมันอยู่ไหนวะเฮ้ย
อะไรครับ
แป๊บนึงต้องขุดธรรมดาตอนนี้
ผมไม่อยากคุยกับพวกหาเพชรไม่เจอครับ
โอ
เฮ้ย
ดู้
ย
โอ้
โอเคตอนนี้ได้ทุกอย่างครบหมดแล้วต่อไปก็คือเหลือหาเหล็กนะครับเหล็กตอนนี้มีน้อยมากต้องหาเหล็กเพิ่มหน่อยวันนี้ผมอยากได้ looting มากนะครับผมขอ looting ไปตี blaze กับ Band of Arthropod แมว
ตีเบส
Smite Band of Arthropod
ใช่ก็ตีเบียดไง
Mending
เรา
Sweeping ไงครับ
จะไปตีไก่บินกันเนี่ย
ไม่ใช่
knockback ครับ
ไม่ชอบเลย
โอ้ looting ได้แล้วโอเคครับผมจบสิ่งที่เราต้องการแล้วฮะไปไว้ผมไปขุดนั่นก่อนดีกว่าผมไปขุดไอ้นี่ก่อน obsidian ก่อนผมจะได้ไปใส่ข้างบน
เพชรเพชร
ว้าว
ไม่มีเพชร
นี่โอเคเดี๋ยวผม
ไม่มี
ละเพชรละเพชร
ขึ้นบนแป๊บ โหคือตอนนี้เอาง่ายคือตอนนี้แบบรู้สึกแบบของแม่ง OP จัดอะแล้วแบบขุดอะไรก็ OP หมดเลยตอนเนี้ย
โอ้โห
ที่เหลือคือผมขอแล้วผมขอเป็นในที่แบบเอาไว้ตีบัว enchant แล้วเพราะตอนนี้เวลผมแม่ง80อะทุกคน เฮ้ยจะเพชรอีกแล้ว
จึ๊บ เอา
ลองขุดดู
รู้นะ
โอ้โห ได้มาหลายกองอยู่ฮะ
ตายละเรายังไม่ได้เพชรสักกองเลย
โอ้ยจะเพชรอีกแล้วจะเพชรอีกแล้ว
พี่เอา emerald ไหมพี่
มาทำไมวะโอ้ทุกคน
เอามาทำไม
ว้าวเพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่นะครับเราทำให้เพชรพวกนี้เป็นบล็อกนะฮะได้บล็อกมาประมาณกองกว่าเดี๋ยวขึ้นแป๊บนึง
โอ้
แงมัน
นะครับทุกคนไปขึ้นกันเก็บมาดิ
โอ้ย
เอาอุปกรณ์ไปเก็บ เพชรไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โหขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวผมขอ
โอ้ยเพชรเพชร
อ่ะโยนแล้ว
ทำการเผานี่ก่อนเผานี่ก่อนเผาเหล็กก่อนเผาเหล็กก่อน
เพชร เออ
อ่ะเหล็ก
ไอ้กิด
โอ้ไม่เอา
อยากลองเนี่ยกิด
ลองแล้วพี่
เออมันตีกันไม่ได้ครับทุกคนเหมือน PVP ปิดไว้นะฮะ
มันตีไม่ได้
จะได้โอ
ไอ้คิวมันปรั้บไว้
คิวปรับ PVP ปิดเฉยคนทำเซิร์ฟผมปรับ PVP ปิดนะฮะซึ่งอะไรที่ผมว่ามันแย่มากเลยถึงเวลาลองตีฮะ เอาดาบอะไรดิอันนี้ looting บวก fire aspect นะครับ นี่แหละ looting พัน sharp 5ไปเข้าเลย
ได้เลยพี่ ปึ๊บ
โอเคครับเข้ามาถึงข้างในแล้วนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าการที่เราจะหาแท่ง
อ้าวโห
blaze กับหา ender pearl นี่ไม่ยากแล้วนะครับเราขอไปทำการตา
เพราะมันใช่ตัวทำไม
มหาหนึ่งนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราต้องใช้อุปกรณ์ที่เราได้มานี่ OP แล้วโอเคกิดเบนซ์เดี๋ยวหานั่นเลยหาไอ้ที่นั่นน่ะไอ้อะไรวะหา ender pearl ไอ้ enderman เดี๋ยวผู้จัดการไอ้
เอ็นเดอร์แมว
blaze เอง
ได้พี่จึ๊บ
อิดมีตัวคราฟปะ
นี่วางอยู่เนี่ย
โอ้โหตี blaze ทีเดียวครับหมดจบแล้วครับผม
looting ได้แล้วครับผมได้แล้ว looting
ตี blaze แค่ทีเดียวเลยนะฮะได้ blaze แท่ง blaze มาเป็นล้านเลยนะครับจังหวะนี้ โอเคทุกคน ช็อป Enderman Enderman ลูกรักของพ่อมันนี่มาไอ้หนุ่ม
อืม
นี่มาพ่อหนุ่มมันนี่มา
โอครับ ปึ๊บ
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหน้ามนของพ่อว้าวโคตรเยอะ ender pearl โอเค
ได้แล้วเหรอพี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคครับเดี๋ยวเรากลับโลกปกติเลยดีกว่าครับผมทุกคนไป โอเคมาเข้าสู่โลกปกติแล้วก็เดี๋ยวผมขอทำการ craft นี่ก่อนแล้วกันนะฮะเอาลืมไปต้องเอา blaze เรามาทำแท่งอันนี้ก่อนโอเค แล้วก็ craft ครับผม craft ครับผมโอเคครับตอนนี้เราได้ Eye of Ender มา32อันนะครับซึ่งพิกัดบอกให้เราวิ่งไปทางนี้นะฮะทำการวิ่งกันแป๊บหนึ่งแต่ว่า
ว้าว ว้าว
ระหว่างวิ่งนี่ผมอยากเจอแมงมุมมากเลยขอแมงมุมสักตัวได้ไหม เจอสักตัวจะตั้งใจเรียนเลย กะว่าจะเอามาทำเป็นนั่นทุกคนจะว่าจะเอามาทำเป็นธนูจะได้แบบมีธนูโหดไง
อะไรวะใช่ ว้าวต้องรอตอนคืน
เดี๋ยวผมวิ่งไปทางนี้แป๊บนึงนะทุกคนนะไป โอเคมาทางลงโอ้ยมันบอกให้ลงเลยว่ะเบนซ์บอกให้ลงแล้ว
เฮ้ย
เออพูดดีพูดดีรออะไรล่ะ
ขุด
ลงแล้วพี่กดเลย
เลยขุดเลย
บูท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 ไปแล้วโอ้โห
ขุดครับขุดครับขุดครับ ขุดแบบไวเลยขุดแบบไวเลยเราแบบเราเน้นรีบเน้นรีบ
โอ้โห
เอ้าเฮ้ยเจอเลย
เจอแล้วเอ้ยพี่เจอเลย
เจอแล้วเหรอ โอเคขุด
นั่นนะอยากได้อะไรหน่อยอ่ะ
โอเคครับแป๊บผมขอจัดการจุดหนึ่งก่อนขอจัดการจุดหนึ่งก่อนเดี๋ยวเตรียมไปก่อนเลยทุกคนเดี๋ยวผมขอนั่งเคลียร์นั่งจัดการเรื่องธนูก่อนแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวขอให้ผมต้องการละไป
พี่มีธนูสักอันไหมลูกธนูสักอันสักดอกไหมพี่
ไม่ให้กิจกูงกไป
ขอสักดอก
ไม่กิจผมงกคุณกิจ
ส่งไปเม็ดมาลูก
เอ้ย
โอ้โห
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 แล้วเขามี Ender Pearl เราไม่มีอะไรเลยโอ้
หาทางต่อครับหาทางต่อครับพวกคุณเป็น
มาแล้วพี่
Minecraft เล่นมาหลายปีแล้วผมว่าพวกคุณน่าจะทำได้
โอ้โห
เอ้ย
ไหนมังกรว่า
ตึ๊บตึ๊บ
อะไรเขาต่อขึ้นกัน
มังกรอยู่ไหน หามังกรแป๊บหามังกรแป๊บโหแต่โลกที่เอ็นโลกนี้นี่คือแบบพังมากทุกคนบอกเลยว่าบ้งจัดอะ
ยืนยังไงวะ
มันเบา <laughs> ดีเอ็นมันเบา
มันนุบมันนุบเกินไป
แล้วนี่บ้งจัดบอกเลยบ้งจัดเฮ้ยมังกร โอเค ว้าวดอกละหลายหมื่นอยู่ ออกหลายหมื่นอยู่
เฮ้ยจะตายแล้ว เซนนะ ฮัลโหลรีบจัง
อยากเอาดาบ knockback ตีเอเดอร์ดากอนพี่อยากอ้าว
โป ตาย เรียบร้อยจบแล้ว
เย
yes ใน้สุดเราข้ามมังกรกันได้แล้วว้าว
เย้ เหมือนกันอ่ะอุ้ย
อะไรอะไรอะไร
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะครับในที่สุดเราก็จบเกม Minecraft แบบ Challenge ได้แล้วนะฮะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าเกิดไม่ชอบก็กดไลค์ไปเถอะบาย